สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับสู่การหลบหนีออกจากร้านของโอบี ซึ่งวันนี้เราต้องหลบหนีออกไปให้ได้ เอ๊ะ ประตูล็อกอยู่ หากุญแจ กุญแจ กุญแจซ่อนอยู่ที่ไหน กุญแจ กุญแจ ซ้ายขวา โอ้ อยู่นี่ หยิบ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 ขึ้นมา ได้กุญแจมาแล้ว มามามาเปิดประตูกัน เปิด เปิด นี่ไง สอดเข้าไป แล้วก็หมุน หมุน โอเค ไออันนี้คือ สายไฟเหรอ โอ้โห ตัดอย่างนี้มันอันตรายนะ แบบเนี้ย เฮ้ย เกือบ เกือบ เกือบโดนช็อต อะไรอะ ระวังสำหรับพอร์ต ตกแต่งเหล่านี้ พอร์ตตกแต่งเหรอ โอ้ย ชน ชนได้ยังไง ทางมีตั้งเยอะตั้งแยะ ไปไหม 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 เก็บเงิน เก็บเงิน เราต้องเก็บเงินให้ครบ ในด่านนี้มีเงินอยู่ทั้งหมด ห้าสิบ เหรียญ เราเก็บมาได้อยู่ทั้งหมด หก เหรียญแล้ว ไม่น่าเลย ไม่น่าพูด เจ็ด เหรียญ โอเค เจ็ด เจ็ด เหรียญแล้ว ไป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  อะไรอะ เร็ว ขึ้นไปข้างบน ขึ้น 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 ขึ้นทางนี้ ขึ้นทางนี้ แปด เหรียญ แปด โอ้ย ตก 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 โอ้ย เกือบตก มาเร็วเร็วเร็ว ลง ลง กอง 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 กองมีไว้โดดข้าม เก้าเหรียญแล้ว โอ้โห มาลาริโอชัดๆ ตึง ตึง นี่นี่นี่ โดด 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 ต้องโดดขึ้นนี่ แล้วก็โดดขึ้นตรงนี้ โอเค แล้วก็โดด ขึ้นนี่ โดดมาทางนี้ โดดมาทางนี้ โอ้ย เกิดขึ้นมา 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 โอ้ย ลืมมอง นี่ไง มองได้แล้ว ตอนนี้มี ยี่สิบเจ็ด เหรียญ โอ้ย อ่า ขาดไปเหรียญหนึ่ง ขาดไปหนึ่งเหรียญ ชิบหายแล้ว อย่างนี้ก็มีแค่ ห้าสิบเก้า โดดข้ามเสา เดี๋ยว ไม่ทันชน มันไม่ทันชนเสาเลยเมื่อกี้ อะไรอะ เราอยู่ในเกมวิดีโอ โปรดระวัง ระวังอะไรในเกมวิดีโอ โดนอะไรอะ เกิดอะไรขึ้น อ๋อ เราเหยียบไอ้นี่เหรอ เอาใหม่ดิ โอ้โห โอ้โห เกือบ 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 หนี นี่ โดดขึ้นมา โดดขึ้นมา โอเค ได้ครบแล้ว เก็บเซฟ มา มาขึ้นมา โอ้โห ทางใหญ่ขนาดนี้ ถ้าโดนน่าจะไปนอนแคะมะม่วงเลย ปีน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  มาโอเคโดดโดด โดด โดดครับโดดครับ โดดแล้วก็ลอดมา กระโดดเข้าเกมไป แล้วตอนนี้เรามาอยู่ในเกมอะไรเนี่ย อ้าวออกมานอกเกมแล้วเหรอ เอ่อตรงนี้เป็นตาราง เกมหมากรุกหรือเปล่าไม่ใช่ มามามาโอ้โหพื้นที่ ใหญ่มาก หลับตาเดินยังไม่ชนเลย อ๋อมาทางนี้ โอเค โอเค นี้นี้ เหรียญเหรียญโอเคได้เหรียญมาแล้ว อ๋อตรงนี้โดดโดดขึ้นโอ้ยตก โอ้ยเกือบเกือบ นี่ปีนปีนปีนขึ้นแบบนี้ตรงๆเลย นี่โดดมาโดดมาทางนี้ โดดมาทางนี้มี ฮะมีหกสิบกว่าเหรียญแล้วเหรอ แม็กมันไม่ใช่ห้าสิบอ่ะเนี่ย เอ่อโดด โดดเอาโดดไม่ข้าม มาถึงแค่ตรงนี้เฮ้ยที่ง่ายมีกระดุมให้เหยียบเหยียบกระดุม แล้วก็โดดเข้าหน้าต่าง เอ่อไออันนี้คืออะไรอะ เราติดอยู่ในช่องใส่เหรียญ หาทางออกหาทางออกช่องใส่เหรียญ โอ้โห ช่องใส่เหรียญบ้าอะไรมีธนบัตรด้วย ยาโอ้โห เหรียญหรือว่ากระดุมเนี่ย มันเหมือนกระดุมมากกว่านะ ออกออกออก นี่นี่นี่ โอเค โอ้ยโดด โอ้ยโดดโดดโอ้ย รอดมาได้ยังไง หนีโอ้ยค่อยๆโดดค่อยๆโดดค่อยๆโดด อ้าววาร์ปไปไหนอีกแล้วเนี่ย อะไรอ่ะข่าวดีเราสร้างมันขึ้นมาจากถังเก็บเงินแต่ที่นี่ไม่ดีขึ้นเลย ไม่ดีขึ้นมาก เออมันคืออะไรที่ว่าไม่ดีขึ้นมากยังใช้ทิชชู่อยู่เหรอ เออ ข้ามไปไม่ได้ต้องปีนขึ้นปีน เอ้า โอ้โหมีแบบนี้ต้องโดดขึ้นกองชั่วโดดขึ้นไป โดดลง เราจะไม่เหยียบเราจะไม่ประมาท เราจะค่อยๆไปค่อยๆไปปีนเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะกันเก็บเงินเก็บเงิน แล้วก็เราปีนเสาไฟเราคือคนบ้าเราจะปีนเสาไฟเฮ้ยหาย โอ้ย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  โอ้ยเหรียญอยู่ฝั่ง อ้า ตกสายไฟ เอาละเหรียญฝั่งนั้นเก็บไปแล้ว เราจะเดินตรงๆเลย โอ้ย จะตก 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 นี่ ผ่านมาได้แล้ว โอเค ไปต่อ ไปต่อ ไปต่อครับ อะไรอ่ะ ปีนขึ้นไปบนอาคารและใช้สายเคเบิลเพื่อข้ามอาคาร ปีนขึ้นไป ปีนขึ้นไป เฮ้ย สายเคเบิลเหรอ มันเหมือนราวตากผ้ามากกว่านะเนี่ย เก็บเหรียญ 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 อ๋อ ต้องปีนฝั่งนี้ ปีน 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 ปีนขึ้นไป เก็บเหรียญ เซฟ โอ้โห ไฟฟ้าลัดวงจร ค่อยๆ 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 ครั้งสุดท้าย โอ้ โอเค โอ้ย เกือบโดนช็อต โอ้โห อ๋อ อันนี้ตรงๆ ไม่เป็นไรหรอก โดดข้ามไปเลยก็ได้ ตก อ้อย อ้าว ไม่ตาย ไม่ตายได้ไง เฮ้ย หากุญแจเพื่อเข้าเส้นชัยเหรอ กุญแจ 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 เอาเฮ้ย กุญแจ กุญแจหาย เฮ้ย นี่ไง นี่ไง อยู่ข้างหลังรถ เจอแล้ว เปิดประตู สู่เส้นชัย เสียบ หมุน แกรก โอเค ดึงดึง checkpoint เราทำได้ แตะที่แผ่นสีเขียวเหล่านี้ เพื่อเล่นเกม สำหรับวันนี้ก็ขอจบไปก่อน สำหรับคลิปหน้าเราจะมาเล่นเกมต่อไป หนึ่งในสี่เกมนี้นี่แหละ เฮ้ย แต่เกมที่หนึ่งเกมที่สองเราเล่นไปแล้ว เราจะมาเล่นเกมที่สาม หรือไม่ก็เกมที่สี่กันนะครับ และถ้าไม่อยากพลาดชม อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน และก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย